การปวดเอ็นปอกข้อมือนะครับหรือเดอกาแวงเนี่ยเจอกันได้บ่อยมากซึ่งวิธีการผ่าตัดง่ายนิดเดียวสบายมากทำเสร็จกลับบ้านเลยไปดูกัน
อันนี้คือจุดเดิมที่มันฉีดได้ไม่เกินสองครั้งในชีวิตใช่ไหมครับไม่ใช่สอง
เราผ่าตัดกันเสร็จแล้วนะครับอันนี้ที่เป็นเส้นเอ็นบริเวณข้อมือตรงนี้ที่อักเสบตอนผ่าเป็นไงบ้างก่อนผ่าตื่นเต้นไหม
ครับผม ครับ ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นสองอย่างเลยฮะหนึ่งก็เอ้ยกลัว
ตื่นเต้นนะ อืม
จะจะเป็นอะไรไหมสองก็ตื่นเต้นแบบโอ้ติดตามคุณหมอมาตั้งนานเนี่ยมาเจอตัวจริงโอ้ตื่นเต้น
อ๋อ โอ้ดีใจแล้วก็เนี่ยครับพอผ่าตอนผ่าเจ็บไหมครับ
โอ้ยเจ็บแค่ฉีดยาชาครับตอนผ่านี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับ
ไม่เจ็บเลยเนาะคุยกันได้สบาย
เต็มร้อยนี่ให้ศูนย์เลยฮะไม่ไม่เจ็บเลยฉีดยาชาก็เหมือนเหมือนเจาะเลือดนะเจ็บน้อยกว่าเจาะเลือดเลยครับอันนี้คือความเจ็บมีน้อยกว่าที่
ใช่ใช่เจ็บไหม
ที่คาดไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยแบบโอ้โห
เยี่ยม แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับหลังผ่าเสร็จ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยครับผม
แต่ง แต่งตัวหล่อเรียบร้อยเดี๋ยวกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ดีแล้วพักผ่อนและเดี๋ยวยังไงเราคุยกันในไลน์ว่าจะต้องทำปฏิบัติตัวยังไงหลังจากนี้
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีคร
ขอบคุณครัับ
บ เห็นไหมครับไม่น่ากลัวเลยทำเสร็จกลับบ้านทันทีขับรถเองด้วย มีอะไรปรึกษาหมอได้นะครับ